ตามข่าวภาคค่ำททบ 5 กับอภิญญาพานุพงศ์นะคะ ช่วงนี้เรามาดูความคืบหน้ากรณีทุจริตสนามฟุตซอลนะคะสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 ค่ะ นครราชสีมานะคะ ได้จัดทีมวิศวกร ลงไปเก็บตัวอย่างแผ่นยางสนามฟุตซอลเพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพในการก่อสร้างแล้วค่ะ ที่โรงเรียนบ้านดอนชมพู ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา นายธีรศักดิ์ วิริยะกมลพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่วิศวกร จากสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 ลงพื้นที่นะคะไปยังโรงเรียนบ้านดอนชมพู ซึ่งเป็น1ใน 16 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอโนนสูง ที่ได้รับงบปรับปรุงสนามกีฬาและอุปกรณ์ เป็นเงินจำนวน 5 ล้านบาทเพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพ วัสดุและอุปกรณ์ในการดำเนินการก่อสร้างสนามฟุตซอลค่ะ หลังจากที่พบว่าโครงการดำเนินการก่อสร้าง และมีอุปกรณ์ที่มีราคาแพงเกินจริง อีกทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการก่อสร้างนั้นก็ไม่ได้มาตรฐาน โดยพบว่าโรงเรียนบ้านดอนชมพูนั้นยังคงมีการปูแผ่นยางเอาไว้บนพื้นที่คอนกรีตที่ได้ดำเนินการก่อสร้างเอาไว้ทั้ง 3 สนามนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสนามฟุตซอล สนามตะกร้อ และสนามวอลเลย์บอลค่ะ แต่ว่าแผ่นยางที่ปูทั้งหมดนั้นมีสภาพที่โป่งพองหลุดแยกออกจากกัน ซึ่งบางแผ่นนั้นผิวหน้าของแผ่นยางได้หลุดออกมาจากตัวแผ่นยางด้วย ทางเจ้าหน้าที่วิศวกรของสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 จึงได้ทำการเก็บแผ่นยาง EVA ที่ใช้ในการปูพื้นสนาม ส่งไปตรวจสอบว่าได้มาตรฐานและมีคุณภาพตามสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ โดยจะทำการส่งไปยังกรมวิทยาศาสตร์บริการที่กรุงเทพมหานคร และคาดว่าจะทราบผลได้ไม่เกิน 30 วันค่ะ
นี้